นี่ครับ ดูยาวๆไปพี่น้อง แต่งเนื้อ
อืม โอ้ อืม
อืม โอ้น้องก็ดีนะไม่งอแงเลย <laughs> รู้งานนะ <laughs>
อันนี้แม่แกก็จะเก่งแค่นี้ ละลาย อืมพอละ อุ้ย ตกใจหมด นึกว่าจะหลุดลม ฉันไม่คมไม่ฉันหมดแรงแล้วมีดฉันไม่คมละ
นี่ มีดพี่ก็เหนื่อยตามแล้ว
มีดแม่ตามคนละ
<laughs> แต่ของงานยังยิงเล็งอยู่มึงก็มาคือตอนเนี้ยเนาะมีเนี่ย
เองอย่าไปเขียนเลยที่บอกแต่ฉันบอกห้า มาจากนี่ ห้า เอ้าแพงไปซื้อร้านคงขึ้นมาเอามาที่แขก900ใส่ดู น้อง มุต้าเนาะ มุกด้านะ อ่า มาต้ม ตรงไหนนี่
ต้มจ้ะ
แล้วทุกเลย ตรงเลยนะ
จ้ะ สุดท้ายเมียสวย
40 บาทพอคุณลุงเอาสุดท้าย
โอเค
แต่ก็ทุกวัน
ใช่ทุกวันเป็นแบบนี้แหละ
โอ้ขนาดอยู่ในจุดที่แบบว่านั้นนะเนี่ย
ใช่
ต้องชื่อเสียงเลยอะอย่างเดียวเลย
บางทีเขาบอกปากต่อปาก
เพราะว่ามันมีร้านดักเราใช่ไหมร้านแรกก็ขายไม่ได้เขาก็ไปซื้อร้านแรกไงตอนแรกๆเขาก็อาจจะซื้อร้านหนึ่งเออ
ใช่ ใช่
เห็น
ลองซื้อร้านสองเขาก็มาวัดดูเขาก็เล่นไม่ถูก
เห็นร้านกับข้าวตรงนี้ไหมตรงโนนตะอูที่ว่าเปิดใหม่ไหมก่อนเออเขาก็มาซื้อพี่นะ
ครับ น้ำ อยู่เบื้องไกลๆได้ไหมโอ้ยอยู่เบื้องเหนือกันนะ ทำงานพี่น้องโอ้แม่ว่างลงกันครับ นี่ครับโอ้นี่ครับติดตั้งไว้ซอยจุเลยนะพี่น้องสดๆเลยเห็นไหม นี่ครับ100ครับผม นี่
เอาเครื่องในไหม
เอาอยู่ครับห้องในน้ำครับแม่ นี่ครับโอ้เนื้อสดๆเลยพี่น้องเลยเนาะ จัดสั่งมาซอยจุเลยครับเป็นเนื้อขาวเลยครับสดๆบ่พี่น้อง โอ้แดงใหม่ๆเลยงามๆเลยครับ สงสัยพึ่งมาด้วยพึ่งมาได้ไหมแม่เนี่ย นี่ครับ ผมก็มาได้เนี่ย นี่พี่น้องโอ้ไปซอยจุนี่สุดยอดเลยเนี่ย สุดเท่านั้นครับผมเกี๊ยวคมๆนี่ ถือใจมันอย่างนี้นี่ นี่นะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับกับ ร้านที่อยู่ทับหลังนะไอ้นั้นชื่อร้านอะไรนะแม่ผมก็ลืมชื่อ
รักชื่ออะไรแม่เขา
ผมก็ลืมชื่อนะครับเอาเป็นว่าทุกคน นะครับไปดู EP ที่ 2ได้นะครับ
นั่นของลูกนั่นร้านของลูกอันนี้ร้านของแม่
ครับอันนี้ร้านของ คุณแม่นะครับ อันนั้นที่อยู่ทับหลังที่อยู่ EP 2นะครับ อันนั้นยอดคนดูประมาณ10,000 กว่านะครับ นี่ครับเนื้องามครับผม โอ้สีสดๆนะครับเงาๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ซอยจุนะครับ สดขนาดนะครับพี่น้องนะครับ ที่นี่ผมใส่แม่มันฮอนะครับฝุ่นมันแห้งทั้งนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้สินมันสุดยอดเลยนะ มาเด้อนะครับ FC นะครับผู้ใดที่อยู่สามสแกแสงเนี่ยนะครับ กะ แม่มูลนนคนใดนะครับอยู่แถวหนองบัวฟ้านี่แหละกะ ประมาณ10กว่ากิโล15-16 โลนะถ้าขี่มาจากขามสแกแสงนะครับ หรือว่าผู้ใดที่อยู่แถวแถวพุทธสงครามก็มาได้นะครับ เอกวินเนื้อสดนะครับนี่ครับ นี่ อันนี้น้องเอกวินแล้วก็กำลังแต่งเนื้อครับผม โอ้เนื้อสดๆงามๆครับพี่น้อง นี่ ทุกท่านไม่ต้องห่วงนะครับมาร้านนี้ได้เนื้อดีแน่นอนครับผม ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับโลละ260ก็คือ คุณสิได้เนื้อดีล้วนๆครับผมนี่ เป็นบอสีสัน สวยงามนะครับ พร้อมซอยจุได้ตลอดเวลานะครับ มาเด้อขากิน นี่ครับ อ๋อเนื้อสดใช่ไหมนะ นี่ครับ โอ้เนื้องามๆเนาะ ซอยจุหวานจ่วยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ อันนี้มันเนื้อก้อน อันนั้นบ่ครับ
ลายใหญ่ครับ
อ๋อขาลายเงี้ยบ่ครับเปิ้น อันนี้เขาเอิ้นว่าขาลายเงี้ยเนาะครับ ทั้งนี้ไทยซื้อกินซื้อแต่ว่าบ่รู้อย่างนี้ <laughs> ผมเนี่ย คือไปถ่ายมาประมาณ40 EP แต่ก็ยังรู้ไม่ครบทุกส่วนเลย นี่ครับ มาครับสดๆใหม่ๆเลย นี่ครับ จะสั่งสุดซอยจุครับผม เอาเครื่องโลดนะน้องนะ นี่ครับตับหวาน นี่นะครับ นี่น้องเขาจะปาดเนื้อสดๆครับพี่น้อง นี่ครับ พอดีไหม 260 บาท นี่ครับสั่งได้สดๆเลยครับ นี่ โอ้นี่เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งสดบ่สดกับลองเบิ้งครับ นี่นะครับพี่เขาจะโชว์หน่อยเบิ้งครับนี่เห็นบ่ครับ สีสันมันใหม่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับวันนี้ได้เนื้อ ซอยจุนะครับต้อนรับ ปีใหม่แล้วนะครับ นี่เห็นป่ะ พี่น้องมั้งครับเดี๋ยวซุ่มขอยไก่ครับโอ้สุดยอดเลยว่ะ นี่ครับเจ๋งนะครับปัด เนี่ยมักเนื้อพี่ที่ตรงนี้แหละครับ มันแบบ บ่มีมันติดเลยครับ นี่กำลังดีครับ ผมนี่โอ้สุดยอดเลยครับ นี่เบิ้งครับพี่น้องครับซูมเบิ้งงามๆสิเลยครับ จัดไปครับผม นี่ เห็นป่ะครับ วันนี้ก็ย่างเครื่องในมันพี่น้อง นี่ ให้แบบ ให้นี่ด้วยนะครับ ครับ
ใช่
นี่ครับชุด100นะครับ ใหม่ๆนะครับดูสีก็รู้ครับ นี่ครับ โอเคครับนี่ ครับ โอเคนะครับ นี่ครับพร้อมซอยจุครับผมนี่นะครับโอเค